สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ มื้อนี้ยายกายบ้านทุ่งค่ะ สีมา ที่ ทอด หมูสามชั้นเนาะค่ะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะค่ะ เฮ็ด กินแบบง่ายๆเนาะค่ะไอ้นี่ก็จะบ่มีเครื่องปรุงหลายดอกค่ะมื้อนี้ หมูทอดน้ำปลา หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็จะบ่หลายค่ะ ค่ะ ทอดน้ำปลาค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านเนาะค่ะมื้อนี้อยู่บ้านว่างว่างอีกแล้วค่ะมื้อนี้ว่างอีกแล้วอยู่บ้านก็ พักหยุดกรีดยางนะคะหยุดกรีดยางก็ ขอ ทำเมนู หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะค่ะ ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง หมูสามชั้นทอดน้ำปลาจ้ะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาจ้ะ มาค่ะ ค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะ ก็ ง่ายๆเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะ เครื่องปรุงบ่หลายค่ะ เฮ็ดกินแบบรวดเร็วเนาะค่ะทันใจ เฮ็ดง่ายแบบว่า บ่มีเครื่องปรุงเยอะเนาะค่ะ บ่ต้องหาเครื่องปรุงเนาะ ค่ะ ก็ ว่าบ่มีก็สิมีหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ส่วน ผสมจักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสจักหน่อยหนึ่ง ค่ะ นิดเดียวอีหลีได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น น้ำปลาค่ะ กับหมูค่ะบ่หลายเนาะค่ะ หมูค่ะ แค่นี้แหละค่ะ หมู3 ขีดนะคะ หมู3 ขีดค่ะ ค่ะ บ่หั่นชิ้นเล็กปานใดนะคะ นี่ค่ะ หั่นชิ้นได้ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าหั่นชิ้น น้อยๆหลายก็เวลาเราทอดไปมันก็สิ น้อยเล็กลงไปโพดเนาะค่ะ สามชั้นทอดน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็สิ บ่หลายค่ะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนกับครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าหมูบ่หลายเนาะค่ะ หนึ่งช้อนกับครึ่งหนึ่งยายกายกะสิ ใส่ ผงเนาะค่ะ ไอ้ผง กรอบเนาะค่ะผงกรอบ แป้งทอดกรอบเนาะค่ะ ลงไปจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ก็บ่ต้องหลายคือกันเนาะค่ะบ่ต้องหลาย ค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ ผงกรอบ จ้ะ ก็สิตามด้วยน้ำเนาะค่ะ น้ำนี่เป็นน้ำเย็นเนาะค่ะ น้ำเย็นค่ะ 2ช้อนเนาะค่ะน้ำเย็น กะสิ หมักที่นี่สิหมัก ไปคลุกเข้าให้เข้ากันจักหน่อยเนาะค่ะ มือนี่ค่ะโอ้ยถึกมีดเฉือนนิ้ว ไปเนาะค่ะ กะสิ หมักเนาะค่ะหมัก ทำการหมักคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะค่ะ หมักไว้จัก ประมาณ10 นาทีเนาะค่ะ เพื่อสิให้ หมู กับแป้งกับ เครื่องปรุงน้อยๆน้ำปลาเนาะค่ะ ให้เข้ากันหมักไว้ให้เข้ากัน จัก10 นาทีนะคะ ดีแล้วเข้ากันดีแล้วค่ะ ทิ้งไว้นี่ก่อนเนาะค่ะ10 นาทีค่ะ แล้วจังสิมาทำการทอดเนาะค่ะ ค่ะ หมักไว้ก่อนเนาะค่ะ10 นาทีค่ะเดี๋ยวค่อยทอดค่ะ มาค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ครบ10 นาทีแล้วเนาะค่ะ หมูที่หมักไว้เนาะค่ะ ตั้งน้ำมันไว้แล้วน้ำมันก็ ร้อนแล้วค่ะใส่ มาทำการทอดเลยค่ะพี่น้อง ทำการทอดกันเลยเนาะค่ะ ทำการทอด เดี๋ยว ค่ะ ก็ ขยับจักหน่อยเนาะค่ะขยับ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  ขยับไปขยับมาเนาะค่ะ เพื่อว่า สิบ่ได้ น้ำมันสิบ่ได้แตกเนาะค่ะปั๊วปะปั๊วปะ เดี๋ยวก็ปั๊วปะปั๊วปะ ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ น้ำมันก็สิได้ออก มันก็สิได้ออกทอดจนว่าเหลือง เหลืองเนาะค่ะ ทอดให้น้ำมันออกเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะใส่ไฟกลางเนาะค่ะไฟกลางๆเนาะค่ะ น้ำมันก็สิ กระเด็นเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ให้น้ำมันกระเด็นนะคะ ขยับไว้เนาะค่ะ ขยับกัน น้ำมันกระเด็นเนาะค่ะ กันน้ำมันแตกว่าซั่นเถาะ ขยับไว้บ่ให้น้ำมันแตกเนาะค่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทอดไปเรื่อยๆให้น้ำมันออกเนาะค่ะน้ำมันออก จนเหลืองเนาะค่ะทอดจนเหลือง ใส่น้ำมันหลายเด้อค่ะ ทอดนี่ อันนี้ก็เริ่มสิหอมแล้วค่ะ หอมกลิ่นน้ำปลาเนาะค่ะ น้ำปลากำลังหอมน้ำปลาเนาะค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทอดไปจน เหลืองเนาะค่ะจนเหลือง ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วออกสีเหลืองแน่แล้ว ทอดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ได้ หอมค่ะ หอมกลิ่นน้ำปลา ทอดไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะมันสิได้ กรอบนอกนะคะกรอบนอกนุ่มในเนาะค่ะ แซ่บค่ะ ค่ะเฮ็ดง่ายค่ะเฮ็ดง่ายเครื่องปรุงก็บ่หลายเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ ทำง่ายอร่อยด้วย เหลืองค่ะเหลือง นี่ค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะสีสวย สีสวยงาม แซ่บอีกต่างหาก ตอนนี้ก็ น้ำมันก็เซาแตกแล้วนะคะ บ่แตกแล้วค่ะ บ่แตกโปะปะโปะปะคือเก่าเนาะคือแต่ก่อนๆคือแรกๆเนาะค่ะ คือแรกๆเอาลงมานี่รู้สึกว่า มันจะแตกโปะปะโปะปะพี่น้อง เนี่ยสีสวยค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ แต่ผู้ใดอยากเอา หนังออกเอาออกได้เด้อค่ะ นี่ หนังข้างนอกค่ะ ไผบ่อยากเอาออกค่ะบ่ต้องเอาออกค่ะ นี่ค่ะ สีสวยแล้วค่ะ สีบ่แตกแล้วค่ะบ่แตก กรอบนอกนุ่มในเด้อค่ะเด้อ กับข้าวเหนียวร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ ได้ที่แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว ตักออกค่ะพี่น้อง ปิดไฟแล้วก็ตักเลยค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะมาเบิ่ง มาดูใกล้ๆเลย ฟังเสียงค่ะกรอบขนาดใด กรอบขนาดใด นี่จ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟ มาใส่จานเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นหมูกรอบ แบบแซ่บๆเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในเนาะค่ะเฮ็ดกินง่ายๆเนาะค่ะ เมนูทำง่ายๆอร่อยเนาะค่ะ ค่ะ ลองทำกินเบิ่งค่ะอยู่บ้านเนาะค่ะ ลองเบิดลองเบิ่งเนาะค่ะลองเบิ่ง ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า